สวัสดีครับกับผมนายกิติศักดิ์สว่างเพชรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่
และดิฉันนางสาวพิชชาภานันทเศรษฐ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ ทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการในวันนี้ค่ะ
และรายการที่ทุกท่านรับชมอยู่ในขณะนี้เป็นการแพร่ภาพโทรทัศน์วงจรปิดของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยในรายการกิจกรรมหน้าเสาธงครับ วันนี้นะครับเรามีข่าวประมาณก็เยอะเหมือนกันนะครับมีมี
ค่ะใช่มีสีขาว
สี่ข่าวนะครับที่จะมาแจ้งให้นักเรียนทุกคนได้รับทราบนะครับก็คงจะตกใจกันสักนิดนึงนะฮะซึ่งพวกเราก็บ่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือนักเรียนคนใดนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่ห้องอัดได้นะครับถ้าอยากเป็นพิธีกรข่าวของโรงเรียนเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเราจะจบแล้ว
จะจบแล้วนะครับจะต้อง
ค่ะ
มอบทายาทอสูรให้กับ <laughs> รุ่นต่อไป
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไป
ค่ะเดี๋ยวมาฟังข่าวแรกกันนะคะ
ฟังข่าวแรกกันเลยครับ
ค่ะข่าวแรกโรงเรียนวิทยาวิทยาลัยทำพิธีรับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ช่วงเช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริเวณหน้าเสาธงโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ท่านผู้อำนวยการมาโนชจันเทพผู้อำนวยการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยพร้อมคณะผู้บริหาร คณาจารย์โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยได้ทำพิธีรับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่ร้อยตรีหญิงชนานาถธนทันนันทโชติและอาจารย์เกรียงไกรสับหงอาจารย์ผู้ดูแลและฝึกสอนทีมนาตะมวยไทยโรงเรียนวิทยาวิทยาลัยและคณะนักเรียนจำนวน สิบเจ็ด คนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันนาตะมวยไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและสามารถคว้าถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมเงินรางวัล สามแสน บาทเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้มีตัวแทนผู้ชนะจากภาคต่างๆที่คัดเลือกเข้ามาร่วมการแข่งขันจำนวน แปด ทีม โรงเรียนวิทยาวิทยาลัยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากนั้นท่านผู้อำนวยการมาโนชจันเทพผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาวิทยาลัยได้กล่าวแสดงความยินดีกับคณะครูอาจารย์และนักเรียนที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนวิทยาวิทยาลัยในการเข้าร่วมโครงการรักชาติรักมวยไทยปีที่สอง และสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันนาตะมวยไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นซึ่งสร้างชื่อเสียงและเป็นเกียรติประวัติให้แก่ตนเองและโรงเรียนวิทยาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กนักเรียนวิทยาวิทยาลัยต่อไป ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศการแข่งขันมาให้ชมกันด้วยค่ะ
อโยธยานาฏมวยไทยครับ
ขอต้อนรับ แชมป์ระดับภูมิภาค ตัวแทนจากภาคตะวันออกและภาคกลางตอนเหนือ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยอดฝีมือมวยดัง ครั้งกรุงเก่า ชนะเหล่า อริราชผ่านผู้ กล้า นามนายขนมต้มมวยดังอโยธยา หมู่พม่าพ่ายแพ้แด่ไทย ชัยเรื่อง ลือ ลุกล่วงหวนรำลึกถึงปัจจุบัน หนึ่งตำนานอาวุธข้า น่านับถือ ทั่วโลกประจักษ์ลันปราดฝีมือ ชน รุ่นหลังยึดถือคือเชิง มวย
ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้อยู่บนพื้นดินไทยอารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยืนบรรพบุรุษของเราท่านใช้แม่ไม้มวยไทยปกป้องแผ่นดินเอาไว้เพื่อลูกหลานเรา คนไทยมวยไทย เราเกิดเป็นคนไทยรักชาติของรักมวยไทย เรารักมวยไทยคนไทยรักมวยไทย มวยไทย
หนึ่งเชิญหมัดเชิญชกเชิญต่อสู้หนึ่งใจรู้ใจกล้าหาญชาติทีรวมเป็นศาสตร์มวยไทยในปัตตภีรวมเป็นหนึ่งวิธีสีศักดิ์ชัย คือสมบัติควรค่าน่าเรียนรู้ คือเกียรติยศการต่อสู้รู้ความหมาย คือใจแกร่งคือเชิงชั้นคือชาติชาย คือมรดกคู่ใจกายคู่เมืองไทย มวยไทยกล้าพังงาดแกร่งแข่งขันมุ่ง มวยไทยรุ่งสู่โลกกว้างอย่างสดใส มวยไทยอยู่คู่พื้นแผ่นดินไทย มวยไทยคู่ชนชาวไทยไปตราบนาน มวยไทยกล้าพังงาดแกร่งแข่งขันมุ่ง มวยไทยรุ่งสู่โลกกว้างอย่างสดใส มวยไทยอยู่คู่พื้นแผ่นดินไทย มวยไทยคู่ชนชาวไทยไปตราบนาน
คอนเซปต์ของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกเราก็จะรำลึกถึงวีรชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
คือนายขนมต้ม และช่วงที่สองรักชาติรักมวยไทย ช่วงที่สามเป็นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาใหม่ ชื่อเพลงว่ามวยไทยคู่ไทย เพื่อที่จะให้มวยไทยอยู่คู่เมืองไทยไปตราบนานค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
ทีนี้มาฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการดีกว่า เรียนเชิญคุณสามารถพยัคฆ์อรุณครับเชิญครับ
ชุดนี้ผมดูตั้งแต่เริ่มไหว้ครู อืมเหมาะสวยอยู่ไหว้ครูสวยแล้วก็อ่อนช้อย
เป็นยังไงฮะ
แล้วก็มีท่าหลายๆท่าเอามาผสมกัน แล้วอย่างอาวุธมวยไทย ผมดูแล้วคือเขาเนียนไปกับการออกอาวุธ อย่างผมเป็นนักมวยเนี่ยการใครออกอาวุธสวยไม่สวยเราจะดูรู้ แต่นี่เขาออกแล้วดูกลมกลืนอยู่
อืม
ดูเหมือนเหมือนอาชีพมวยจริง ๆ แต่คิดว่าพวกน้องๆคงไม่ใช่นะ แล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าดนตรี
ครับ
ทำได้ลงตัวอยู่ฮะ ผมชอบครับ ขอบคุณมากครับผม
เอาละครับแม่ทีมที่แปดนะครับก็เรียกได้ว่าได้รับคำชมจากคณะกรรมการพอสมควรเลยนะครับเชิญคุณอ๊อฟขึ้นบนเวทีนะครับและปรบมือให้กับมัธยมต้นทั้งแปดทีมในรอบนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะชนะกันบ้าง
นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่นักเรียนโรงเรียนเรานะครับได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ถือว่าทุกปีนะครับโรงเรียนเราก็จะมีรางวัลต่างๆนะครับที่โรงเรียนได้รับมาซึ่งว่าถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะครับ
ค่ะ
ข่าวต่อไปเลยดีกว่านะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและหล่อเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ที่บริเวณลานธรรมะ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ท่านผู้อำนวยการมาโนช จันเทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย ครูอาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยเข้าร่วมในกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนได้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในพิธีดังกล่าว ท่านผู้อำนวยการมาโนช จันเทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยยังได้เป็นประธานนำหล่อเทียนจำนำพรรษา เพื่อไปถวายพระเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาอีกด้วย